ห้า เรื่องเล่าสุดหลอนจากอาเซียนที่คุณอาจไม่กล้านอนคนเดียวคืนนี้ หนึ่ง. ผีกระสือ ตำนานหญิงสาวที่แยกร่างตอนกลางคืน กลายเป็นหัวลอยมีไส้ห้อย ล่องลอยไปกินของสด คนไทยเชื่อว่า ผีกระสือจะออกหากินเฉพาะยามค่ำและชอบล่าในหมู่บ้านเงียบ สอง. ปอนเตียนัก อินโดนีเซีย มาเลเซีย วิญญาณหญิงสาวที่เสียชีวิตระหว่างตั้งครรภ์กลายเป็นปีศาจสาวสวยที่ปรากฏยามค่ำในชุดขาว ผมยาว เสียงหัวเราะแผ่วเบาก่อนลงมือ สาม. อัสวัง ฟิลิปปินส์ ปีศาจแปลงร่างได้ กึ่งผีดูดเลือด กึ่งสัตว์ประหลาด มักออกล่าเหยื่อในยามค่ำคืน และสามารถปลอมตัวเป็นคนได้ในเวลากลางวัน สี่. มาดา ผีแม่น้ำเวียดนาม ตำนานผีคนตายจมน้ำที่จะปรากฏขึ้นใต้น้ำเพื่อฉุดคนให้จมตายไปด้วย เชื่อกันว่ามักเกิดในแม่น้ำลึกที่ไม่มีใครกล้าลงเล่น ห้า. ผีกองกอย ลาว อีสาน ผีตัวผอม ขาข้างเดียว เดินกระโดด และส่งเสียงก้อยๆ ระหว่างล่าเหยื่อ คนเฒ่าคนแก่เชื่อว่ามันจะดูดเลือดเท้าของคนที่นอนกลางป่า